สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นอร่ามาเล่นนะคะ นอร่ามาเล่นกับคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูสวยไหมคะ ไม่ได้เจอนอร่ามานานแล้ว แฟนคลับนอร่าคิดถึง น้องๆแฟนคลับคิดถึงหนูนะลูก สวัสดีค่ะน้องๆด้วยค่ะ น้องๆถามหาหนูนะ นอร่าไปไหนคะ ป้าตุ๊ก นอร่าหายไปไหนไม่เห็นอัปเดตให้หนูดูเลย นี่ไงนอร่ามาแล้วค่ะ นอร่ามาแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามนอร่านะคะ นอร่าจะมาให้ มาทักทายเป็นช่วงๆนะคะ น้องนอร่าคนสวย นางงามประจำบ้าน อุ๊ย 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 ดูหน้า อุ๊ย ดูหน้า เอ้ย ดูหน้าหนูสิ หนูแข็งแรง หนูเป็นแมวที่แข็งแรงมาก กระโดดไกลมาก <laughs> นะสวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบายก่อน ติดตามน้องนอร่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามหนูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> นอร่า โอ้ คือต้องหัวแถนอล่ะ เบอร์ดี้เล่นอะไร สวัสดีครับ เบอร์ดี้อยู่ในบ้านครับ นอร่า นอร่าทำไมหันดากอย่างเงี้ยลูก นอร่า หนูจะนอนท่านี้ไม่ได้นะลูก หนูเป็นผู้หญิงนะลูก ฮะ หนูจะนอนท่านี้ไม่ได้นะคะ คนสวย คนสวย เจ้าหญิงน้อย เป็นไรลูก หนูเป็นไรคะ หนูเป็นไรคะ ไหนดูสิ โอ้ย เล็บติด โอ้ย เล็บติด เล็บติด ทำไมวันนี้ไม่ออกไปเล่นหน้าบ้าน หืม ฮะคนสวย ทำไมคนสวยไม่ไปเล่นหน้าบ้านคะวันนี้ ไหนตอบคุณแม่สิ คนสวย ไหนนอนละ หนูเป็นไรคะลูก หืม หืม อืม อืม วันนี้ไม่ไปไหนเลยนอนอย่างเดียวเลย เป็นไรคะลูกสาว ได้เวลาอ้อน นี่ได้เวลาอ้อนของหนูแล้ว หนูอยากอ้อน หนูอยากอ้อนค่ะท่านผู้ชมหนูอยากอ้อนแม่ รู้กล้องด้วยนะ น้องรู้กล้องด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ จะเอาอะไร จะเอาอะไร คนขี้อ้อนจะเป็นอย่างนี้ นวดให้หน่อย นอร่าจะหวีผมนะคะทุกคน นอร่าชอบหวีผม จะไปไหน หันข้างหันข้างนี้หันข้างนี้ นอร่าแวะมาหาอีกแล้ว นอร่าแวะมาเล่นกับแม่อีกแล้ว นอร่าอยากได้อะไรลูก หืม เร็ว มาอ้อนนะนี่ มาอ้อน มาอ้อน เขาจะเอาอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน หืม เอาอะไรคะ เอาอะไรคะลูกสาว ดู จะนอนตักอย่างเดียวเลย หนูจะนอนตักอย่างเดียวเลยค่ะ ลูกสาว หนูจะเอาอะไรคะลูก ดูนะคะ ดูน้อง คุณแม่ทำงานอยู่ค่ะลูก หนูจะเอาอะไรคะ หนูจะเอาอะไร หนูนอร่าจะเอาอะไรคะ ไหนบอกมาสิ ไหนบอกมาสิ ไหนบอกมาสิเออเลยเลย เออเลยเลย วันนี้มา2 ครั้งแล้วนะนี่ อยากนอนบนเสื้อ หนูอยากนอนบนเสื้อค่ะ เห็นเสื้อไม่ได้เลย ใช่ไหมคะคนสวย ใช่ไหมคะคนสวย หืม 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 หืม
Nope.
มาคุยกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูก วันนี้น้องนอร่าอยากจะคุยกับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสบายดีไหมคะ ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสนะคะ โควิดก็ระบาดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ปลดล็อกดาวน์แล้ว สามารถไปเที่ยวได้นะคะ แต่ถ้าจะเข้าร้านค้า เข้าร้านอาหารจะต้องมี เขาเรียก pass sanitaire ก็คือใบอนุญาตฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ต้องโชว์แอปพลิเคชันว่าเราฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว หรือมีเอกสารยืนยันนะคะ เมื่อเราฉีดวัคซีนแล้ว ถึงจะเข้าร้านอาหาร เข้าโรงหนัง เข้าโรงพยาบาล เข้าสถานที่ต่างๆ ดูบอลดูคอนเสิร์ตนะคะ ถึงจะเข้าได้นะคะท่านผู้ชม แต่น้องนอร่าอยู่บ้าน นอร่าไม่จำเป็นต้องไปไหนก็ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามน้องเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ